ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุย สนับสนุนโดย Dreamy Bubble Milk Tea
Morning ค่ะเด็กแสบ
Morning ค่ะ
อืมทำอะไรกินแต่เช้า
แซนด์วิชค่ะ หิวไหมคะ
นิดหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวรอเราแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่กินบางพังก่อนเลย
เดี๋ยวพี่เลนรอชิมแซนด์วิชฝีมือเลิฟได้เลย บอกเลยว่ากินแล้วจะติดใจเหมือนที่ติดใจเลิฟอะ
จ้าคุณเลิฟรีบทำเลยหิวแล้ว
ได้ค่ะใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ใกล้แล้ว แป๊บหนึ่ง โอเค
ไหนลองชิมสิ น่ากินที่สุดเลย
เป็นไงคะ
อืม อร่อยมากเลิฟ ขนมปังนุ่มมากอ่ะ
เดี๋ยวเลิฟชิมบ้าง อืม นุ่มจริงๆนะคะเนี่ย
เลิฟ เดี๋ยวเถอะ
อยากเล่นนะ อร่อยเหมือนกันนะใครทำเนี่ย
น้องเลิฟของพี่เนี่ยเก่งที่สุดเลย
พี่เลนคะ
ไม่อะไรหรอ
อืม เลิฟ อยากจะตื่นมาเจอหน้าพี่เลนทุกๆเช้า แล้วก็ อยากเจอหน้าพี่เลนในทุกๆวัน พี่เลนคิดเหมือนกันกับเลิฟไหมคะ พี่เลน
พอเลยพี่ไปอาบน้ำเรารีบไปหาแพทกัน
เลิฟขออาบด้วยดิ
ไม่
ขออาบด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ยอีเจ๊เก็บกดมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยก็งานยุ่งอ่ะสิฉันน่ะอดมาหลายมือละวันนี้พร้อมปลดปล่อยจ้า
ฉันแบกไม่ไหวนะเจ๊วันนี้ฉันมาคนเดียวเททิ้งตรงนี้บอกก่อน
อ่ะว่าแต่เยลเลิฟนี่หายไปอีกแล้ววันนี้ก็ไม่เห็นหวยแล้วนะ อุ้ยเหม็นนะ
เหม็นมากจริงๆ
ว่าแต่นี่เป็นใครอ่ะก็ดูดีเหมือนกันนะ
เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยอีเลิฟนี่แหละนางแอบชอบมานานแล้วชวดมาหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้ใจนางสู้มาก
อุ้ยของยากๆนี่นางชอบนะ
แล้วใครจะไปกินง่ายอยู่ง่ายอย่างเจ๊ละจ๊ะ
โอ้ยจะไปใช้ชีวิตให้มันยุ่งยากทำไมล่ะจ๊ะเอาง่ายๆก็พอ ลำพังหายใจก็ยากแล้วถ้าหาผัวแล้วยากอีกก็พักเนาะ
แล้วทุกวันนี้มีผัวแล้วจ๊ะ
ไม่มีจ้ะแต่ก็ไม่เคยขาดนะ อุ้ย ใครอ่ะ ว่าแต่ฉันไปก่อนนะแก ฉันเห็นเป้าหมายใหม่แล้ว
โอ้ยเจ๊เรียกออกมาก็ทิ้งตลอดเลย
ฝากเช็คบิลด้วยนะคะ
ต้องหาผัวเองบ้างละอุ้ย
โอ้โห นี่บ้านคนหรือสุสานวะเนี่ยไอ้แพท อะไรของมึงเนี่ยไอ้แพท
กูจะกินให้ท้องแตกไปเลยให้น้ำมันลงมันกัดกระเพาะกูจนฉีกมาที่เขาฉีกหัวใจกูอะ
โอ๊ย
พี่เลนอย่า ปิด หนูไม่อยากตาสว่างให้ความรักมันทำให้หนูตาบอดแบบนี้แหละ
โอ้ยกูจะเครซี่เนี่ย
ไม่เลิฟ พี่นี่เขาแม่งใจร้ายมากเลยอ่ะ
โอ้ยแพทมึงก็รู้อยู่ว่าเล่นกับอะไรแต่มึงก็ยังจะอยากเป็นน้ำหยดลงหินไปได้ยังไงล่ะ
หินบอกรักคนเก่าอ่ะ
โอ้ย โอ้ย แต่จริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้รักคนเก่านะเว้ย
หมายความว่ายังไง
พี่เขาไม่ได้รักคนเก่าแต่แค่ยังฝังใจกับรักครั้งเก่าอยู่อะ ทุกคนต่างก็ต้องย่อมมีบาดแผลกันทั้งนั้นแหละ แต่แค่มึงต้องผ่านไปให้ได้
จะพอคำคมเอาตัวยังไม่รอด
มึงและพี่เขาอะต่างก็ต้องใช้เวลารักษาบาดแผลของตัวเองนั่นแหละ แต่มึงอย่าใช้ใครมารักษาบาดแผลล่ะเข้าใจไหม
อยากตายอ่ะ ทำไมความรักมันยากแบบนี้ ไม่อยากตาย ไม่อยากตาย
โอ้
แพท
เฮ้ยพี่ดิน
เปิดประตูให้พี่หน่อยนะพี่ร้อนมากเลยอ่ะ
ใครใช้ให้มาเหรอคะร้อนก็กลับไปสิคะ
ไม่มีใครใช้แต่ว่ามาเอง แพท มันร้อนมากเลยพี่หิวด้วย นี่พี่ซื้อข้าวมาด้วยแกะข้าวให้พี่หน่อยนะพี่หิวมาก
ไม่ค่ะ
มันร้อนมากเลยแพทเปิดประตูให้หน่อยนะ
ไม่ค่ะ
แพท
พี่ดิน พี่ดิน พี่ดินเป็นไรอะพี่ดิน
น้องแพท เรียกพี่มีอะไรปะคะ พี่ขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรอะคะ เรื่องที่หนูชอบพี่ หรือว่าพี่ ไม่ชอบหนู
ก็ ขอโทษที่วันนั้นพี่ทำตัวไม่น่ารักกับหนูอ่ะ พี่ขอโทษนะ ยังไม่ต้องหายโกรธพี่ก็ได้นะ เดี๋ยวรอให้พี่พิสูจน์ก่อน
พิสูจน์อะไรอะคะ
ก็ พิสูจน์ว่า พี่จะจริงจังกับหนูไง
งั้นยากหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ย ไม่ได้ชอบพี่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ทำให้หนูรักพี่เอง แพท
เอาจริงดิพี่เลน อืม
โอ๊ยเลิฟ อุ้ยเลือดออกเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปทำแผล โอเคไหมเนี่ย
โอเคแต่ อดอีกแล้วเหรอ
ไว้ครั้งหน้าเหอะไปทำแผลก่อน ไว้พี่ขอโทษนะ
แพทวันนี้มีอะไรให้พี่กินหรอ
ไม่มีค่ะ
ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ ยิ่งพูดคุยยิ่งถูกใจ